สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม
ไม่ใช่ ช่อง มินิเวิ
Mini World เย้
ลด์
วันนี้เราจะมาเล่น map บ้าน ใน map พี่ Mini World ทำให้นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ไปกัน
ขอปรับหน้าจอกัน ปรับหน้าจอก่อนกดไม่ได้ กดไม่ได้
กดดูเลย
เว้อตก
กว่าจะขึ้นมาได้
ปีนบันได เอ้ยเอ้ยไปบันได ก็กดอะไร
เกิดได้ยัง
ตรงนี้มันบังอยู่มันต้องกดออก ลอง
เจ๊ป้ากาขอแป๊บนึงนะ
ตอนนี้เราก็กดเปลี่ยนหน้าจอได้เลย
นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงแรกก่อนก็จะเป็นคอกสัตว์เลี้ยงเนาะใช่ไหมดิ
ใช่ใช่ใช่ครับ นี่ดูตัวหัวก็ยังได้
นี่เรามีสัตว์เลี้ยงด้วยเป็นบับบี้เขาตั้งชื่อไว้บับบี้
น่ารักเฮ้ย
แล้วมาดูโซนนี้กันนะ นี่จะเป็นโซน เตาปรุงอาหารนะคะ ก็จะมีแม่ครัวในสวนด้วย แล้วก็เตาก็กดได้ด้วยนะคะ นี่ขอโทษ นี่เดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงนะคะก็จะเป็น
เรา
โต๊ะทำงานในบ้านนะคะก็จะรูปร่างอย่างนี้นะคะแล้วก็มีช่างฝีมือในสวนนะคะ เราไปดูต่อไปกันเลยใช่ไหมดิน
ได้
ก็คนนี้ก็จะเป็นข้อมูลสวนนะคะ
ต้องดูนู่นนู่นนู่น
แล้วคนนี้ก็จะเป็น แล้วคนนี้นะคะก็จะเป็นร้านค้าบ้านนะคะ
ขับบ้าน
นี่ก็จะเป็นพ่อค้าที่เลี้ยงสัตว์นะคะเดี๋ยวเรามาดู นี่เป็นอะไรนะ อัปเกรดได้เมื่อระดับสวนถึง5
อันนี้ก็เป็น
ข้อไก่
ไก่
นี่ตรงนี้เราชอบมากเลยไปดูกัน
เป็นทางการลมแต่ว่าไม่ได้ขึ้นทางนี้
หันอะไร กังหันลม
ใช่ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวเราเคยเข้าไปกัน
แต่ ไม่ใช่เข้าทางนี้
ตินเดี๋ยวตินเข้าไปดูพี่ตินเข้าไปดูพี่เข้าไปดูพี่ตรงนี้นะนี่ทุกคนดูหนูตรงนี้นะ แป๊บนึง มาแล้วค่ะจะเข้าไปแล้วนะคะ
แต่ทิ้งช้าสวรรค์เลยเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยว มาดูพี่อีกรอบทุกคนดูหนูอีกรอบนึงนะคะหนูจะเข้าไปแล้วนะคะ
วิ่
เข้าไปได้นะคะ
โอ้
วันนี้ไม่สบาย
ไปเล่นน้ำมา กระโดดกระโดดอึดโอเค
ตรงนี้มันมีสวิตช์อยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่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 กระโดดกระโดดกระโดดให้แม่
พี่กระโดดก่อนนี่ไงกระโดดได้แล้วเอ้
ชื่อ
ยเอ้ย นี่ไงนี่ไงสวิตช์
นี่ ปิดเลยปิดเลยเดี๋ยวติ้มปิดเองกันลมปิดแล้ว
อะไรนะ
เฮ้ยเปิดทำไม
อีขอโทษค่ะไป มีกระโดดลงเลย
ข้างบนเป็นอะไร เออ คืออะไร
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้เป็น เหมือนแบบแม่น้ำแล้วก็มีทางเดินใช่ไหม
ไหนไหนไหน
นี่เดินลงมาดิ
ให้วิ่งต่อไปแล้วนะ
มีทั้งสองครั้ง เฮ้ยผิดทาง
อ๋อ
นี่ก็จะเป็น แม่น้ำ
ให้ตูตู่มาว่ายน้ำ
ไม่ใช่ นี่จะเป็นแม่น้ำนะคะเดี๋ยวเรา แล้วก็มันจะมีบ้านหลังเล็กแบบเนี้ย นี่ เป็นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้มีหลายอันเลย ต้นไม้เพียบก็เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านเรากันไหม
โอ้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 เจ็บโอ้ย
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านเรากันนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
มันกัด
ไป
ไป
นี่ไง
อันนี้การหารุ่นที่เรา
ทางเข้าบ้านเรา
กระบองเพชรโคตรเจ็บมาก เว้ย จะจำไม่ได้แล้ว ว่าตัวเองมาอยู่ตรงไหน
ทางเข้าบ้านเราอุบาทมาก ทางเข้าบ้านเราโคตรอุบาท
ฮึบ
นี่บ้านเราค่ะ
ฮึบ
เดี๋ยวไม่ต้องกระโดดก็ได้
คิดดูเลย
นี่ค่ะบ้านเรานะคะก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับแขก อันนี้เป็นโซฟารับแขกแล้วก็มีเก้าอี้แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ
อันนี้งีบได้ด้วยนะเพราะอันนี้ตอนกลางวันแล้ว
นอนกับหลังเลย นี่นะคะก็จะเป็นฉาก
ไหนนอนกับหลัง นี่ดู
แล้วก็
เดี๋ยวทุกคนยังไม่เห็นทุกคนยังไม่เห็นเดี๋ยวเราทำให้ดู
ไม่เดี๋ยวดูพี่ก็ได้ดูพี่ก็ได้ ทำไมพี่นอนแบบนี้
โอเคออกไปเดี๋ยวทุกคนดู ดีนะนี่แน่
นอนแบบไม่เหมือนคนอื่น
แค่เป็น
เดี๋ยวเราจะมาดูตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้าแบบนี้
แบรนด์เนม
แล้วก็จะเป็นโต๊ะทำการบ้าน
ของติ่ง
ดิ้ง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 
เดี๋ยวกดไล่ออกเลย
ดิ้งดิ้ง
วะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเราคลิปใหม่นะบ๊ายบาย